สวัสดีครับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ครับ พื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนตำบลกาหลงนะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมนะที่นี่มีสะพานสายรุ้งที่เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะจะพาท่านผู้ชมเข้าเที่ยวชมด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับไปเลยครับ ครับเข้ามาก็เจอเลยครับ เจ้าที่นะ <laughs> เฝ้าอยู่หน้าทางเข้านะครับ เป็นสะพานปูนนะครับ สะพานปูนเดินไป สะพานนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น เหมือนกับว่าป่าชายเลนนะครับ ด้านขวามือนะครับ นี่ด้านซ้ายมือก็ จะเป็นทะเลนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะลงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทะเลนะครับ บรรยากาศยามเย็นนี่สุดยอดนะครับ ลมเย็นดีนะครับ เป็น สะพานปูนนะครับ ที่จะเดินไป ชมสะพานสายรุ้งนะครับ มีนักท่องเที่ยวบ้างนะครับ ช่วงเย็นๆของวันธรรมดานะครับ ครับนี่ครับคือเป็น สะพานสายรุ้งนะครับ เป็นสะพานไม้นะครับ ทอดยาวไปในทะเลนะครับ สวยนะครับ ช่วงนี้น้ำลงด้วย จะมีสองสะพานนะครับ ที่เป็นสะพานสายรุ้งสะพานหนึ่งก็เป็นสะพานปูนนะครับ ทาสีรุ้งเหมือนกันนะครับ ก่อนทางเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสะพานไม้นะครับ จะอยู่ในพื้นที่ อนุรักษ์ ป่าชายเลนนะครับ สวยนะครับทางเข้ามาอาจจะ เล็กนะแต่ก็สะดวกดีนะครับ ครับสะพานสายรุ้งก็เป็นอีกสถานที่ที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดสมุทรสาครนะครับนะ ใครอยากมาชม หรือมาเรียนรู้การอนุรักษ์ป่าชายเลนธรรมชาตินะครับก็มาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมา ชม ทัศนียภาพมาชมวิวนะครับช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ลงนะครับพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าบรรยากาศก็ดีนะครับพระอาทิตย์ลงตอนเย็นพระอาทิตย์ตกตอนเย็นก็บรรยากาศก็ดีนะครับ เพราะว่าน้ำจะลงแล้วก็เย็นสบายนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ เพียงชั่วโมงนะครับ บรรยากาศทางเข้ามาก็ จะเป็น ชาวบ้านนะครับทำนาเกลือหรือการทำการประมงนะครับ ก็ เป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ เราชมตรงสะพานไม้ที่ยื่นเป็นทะเลนะครับผมก็จะเดินเลียบ มา กับชายฝั่งนะครับ ตรงนี้ที่สิ้นสุดสะพานปูนก็จะเป็นสะพานไม้อีกที่หนึ่งนะครับที่จะ ทอดยาวไปกับ ริมฝั่งนะครับ ก็จะเป็น สะพาน เลียบไปกับ ป่าชายเลนนะครับ โอ้โหมีสะพานไม้เล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรือของชาวประมงนะครับ มีสะพานเป็นช่วงๆนะครับ ก็จะเป็น สิ้นสุดสะพานนะก็จะเป็นทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราจะเดินเพียงแค่นี้นะเพราะว่าจะลึกไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ เราจะย้อนกลับไปสะพานปูนสีรุ้งนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น ศาลเจ้าพ่อกิมทงนะครับ ที่อยู่ข้างสะพานนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกสะพานหนึ่งนะครับ ที่จะยื่นเป็นทะเลนะครับสะพานแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็น สะพานปูนนะครับ สะพานปูนสีรุ้งนะครับ ตรงนี้รถยนต์เข้าไม่ได้นะครับแต่มอเตอร์ไซค์อนุญาตให้เข้าไปได้นะครับ เป็นบ้านนะครับ บ้านไม้นะน่าจะไม่ได้ใช้นะแต่ว่าน่าจะอนุรักษ์ไว้เป็นที่ ท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้สะพานจะ ยื่นออกไปลึกกว่าสะพานไม้นะครับ นะถึงแล้วครับ เป็น ที่สิ้นสุดของสะพานสายรุ้งปูนนะครับนะ บ้านชายทะเลกาหลงนะครับนะ มีคนออกมาพักผ่อนหย่อนใจตกปลากันที่นี่นะครับ สวยครับ
น้ำปูร้าตราเชฟใหญ่ สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกครัว นัวทุกขวด